ฮ่าหมู่บ้านอันแสนสงบสุขและไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายหมู่บ้านของฉันได้นอกจากไอ้พวกโจรใจบาปเอาล่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่สองซึ่ง อี พี นี้ผมจะทำอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยวันนี้ผมมีภารกิจนะฮะคือการสร้างฟาร์มให้กับวิลเลจเจอร์เพราะว่าฟาร์มที่มีอยู่ที่นี่มันรู้สึกว่ามันจะน้อยเกินไปและผมก็จะทำฟาร์ม sugar cane เพื่อเอามาแลกกับเจ้าพวกนี้นะฮะเพราะว่ามันรับแลกข้าวรับแลกอะไรต่างๆก็ตรงนี้มีเหมืองผมจะลงไปสำรวจเหมืองดูนะฮะอันดับแรกเลยแล้วผมก็ได้รู้ว่าตรงนี้สามารถขุดเป็นบล็อกหญ้าได้ด้วยงั้นผมจะเอามันไปเก็บไว้ในที่ที่มันสำคัญนะนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าขุดได้ไหมแต่ว่าพอมันขุดบล็อกแล้วมันจะได้เป็นบล็อกเลยก็ถือว่าแจ่มเอาละวันนี้เราจะมาทำฟาร์ม sugar cane กันเอ้ยพวกนายอะไรเนี่ยหยุดนี่มันบ้านฉันนะเว้ยโอ้อันนี้ฐานแลก emerald emerald แลกปลาเหรอเฮ้ยอยากเลี้ยงปลาขึ้นมาซะแล้วสิอ๋อพวกนายมาขายของให้ฉันอย่างนั้นเหรออ๋อดีดีดีนะแต่อย่ามาแย่งเตียงฉันก็แล้วกันนะโอเคเอาของที่สำคัญเก็บไว้นะครับอย่างเช่นบล็อกทองอะไรเงี้ยเอาบล็อกทองมาโหลดไม่จำเป็นหรอกนี่นะฮะเก็บไว้เนื้อกระต่ายเฮ้ยเรามีฐานด้วยมีธนูการให้ขนมปังวิลเลจเจอร์เอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลยฉันก็ปล้นมาจากหมู่บ้านพวกนายนั่นแหละโอ้ยเอาไปเอาไปเอาไปไปแล้วก็กินซะจะวางไว้ตรงนี้แล้วก็วางไว้ตรงนี้อีกแล้วก็ออกลูกออกหลานซะผมจะลงไปข้างล่างนะเพราะว่าผมมีฐานแล้วแต่ผมไม่มีไม้นะสิซึ่งผมได้ไป search หาวิธีนั่นก็คือพวกวิลเลจเจอร์ถ้ามัน up level สูงสุดมันอาจจะมีต้นไม้ก็ได้หรือว่าพ่อค้าเล่นะครับผมที่มันเอาตัวลามะมาแล้วพ่นน้ำลายอ่ะขายนะครับก็ต้องรอพวกมันก่อนตอนนี้ผมก็ต้องหาขุดเหล็กเพื่อจะเอามาทำถังน้ำนะครับผม craft แท่งหินมาเราจะเดินลงไปแบบชิวๆอ้ายไม่นะไอตัวเขียวขุดเหล็กไปให้เยอะๆเลยเราจะต้องทำอุปกรณ์เหล็กโอ้เจ้าตัวเขียวแกอยู่ตรงนั้นเลยนะลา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 คงจะไม่มีอะไรนะแถวนี้อ้าอะไรวะนะมึงจะตกใจทำไมกูก็แค่ creeper แล้วกูก็จะระเบิดตูดมึง วู้โอ้ shit ไอ้มันก็แกนโอ้ตรงนี้มันอันตรายน่าดูเลยดูว้ายฮอกอายผมเจอฮอกอายชิบกายละไปเร็วอ้าวทางตันโอ้ยฮอกอายอย่าอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยนี่ไง skill ผมเพิ่มขึ้นโอเคมันอ้อมกลับมาที่เดิมนี่มาเฮ้ยและที่นี่ก็มีเหล็กเยอะด้วยนะครับขุดเหล็กเลยแล้วก็ทำเหมืองขนาดย่อมๆแถวนี้เพราะว่าเราได้กล่อง craft มาแล้ว อี พี นี้จะลงเหมืองไม่ได้นะต้องล่าอาณานิคมไงล่ะเราจะได้ก็เอาเหล็กใส่เข้าไปเลยนะนี่เพื่อความรวดเร็วสามเตาไปเลยโอ้ตอนนี้ก็ค่ำแล้วแต่ว่าเราอยู่ในเหมืองดีกว่านะรู้สึกปลอดภัยสำรวจเหมืองดีกว่านะครับแล้วก็มีดินด้วย ไงจ้าเหล็กนี่หูได้เหล็ก สุดยอดงี้ก็สามารถทำแบบนี้ได้ละสินี่ไง ได้ชุดเหล็กเต็มตัวเลยโว้ยวู้เย้ช่างดีจริงๆอะนะเราไปขุดเหล็กกันต่อดีกว่าแต่อันดับแรกเราก็ต้องหาถ่านก่อนนะ สวัสดีครับตรงนี้มีอะไรไหม อ้าวโอ้ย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 มันจะไหลลงไปทำไมเนี่ยโอ้มาหลบกันอย่างนี้เหรอ ว่าไงว่าไง ระเบิดไหม เฮ้ยอ้าว โอ้ shit ทำไมแถวนี้มันมี creeper เยอะจังอ้ามันมาแล้ว มันมาแล้วโอเคจะพร้อมแล้วนาย นี่ ไม่ระเบิดหรอก นี่แน่เรียบร้อยขอไปสำรวจข้างบนหน่อยนะ บัดนี้อ้าย creeper อีกแล้วนี่เออเอออย่าอย่านายคงไม่ระเบิดหรอกนะ
พี่ฮะพี่ฮะทำไมพี่เจอ monster แล้วพี่ต้องกรี๊ดด้วยฮะ
ก็น่าจะเป็นความตกใจส่วนตัวนะครับผม <laughs> แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องตกใจแบบเวลาเล่นเกมผีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนก็ต้องกรี๊ดอยู่แล้วอ่ะอืมก็อย่ารำคาญพี่เลยนะครับอ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว กระโดดแชมป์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 ซัน สวยอุ้ยได้ธนูฟรีด้วยฮะโอ้ยอย่าอย่าอย่าไม่เอามาแล้วบ้านที่แสนรักอยู่ในเหมืองนานเลยนะฮะประมาณหนึ่งวันนะครับผมขึ้นมาเจอกับแมวหนูดีว่าไงหนูดี farmer ว่าไงได้อุปกรณ์ที่จะเอามาทำฟาร์มให้พวกนายแล้วนะแต่ว่าฉันขอเออ อันนี้ไปอีกสักหน่อยนะนี่ไงพวกนายก็จะได้ผลิตข้าวให้ฉันกินไงล่ะถือว่า win-win กันทั้งสองฝ่ายนะครับผมโอเคจุดที่ผมจะทำฟาร์มให้ก็น่าจะเป็นจุดนี้นะนี่ตรงนี้เลยใกล้ๆทะเลไม่ใช่ทะเลสิทะเลสาบเออ เริ่มทำฟาร์มกันได้เลยมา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  โอเคครับผมเสริมความสวยงามด้านข้างด้วยบล็อกหินไม่รู้อะ โอ้โหวิลเลเจอร์บ้านผมโอ้โหโคตรเยอะเลยจะเยอะไปไหนวะเนี่ยประชุมหมู่บ้านกันหรือไงแล้วจากนั้นผมจะเอาเมล็ดพืชจากเอ่อวิลเลเจอร์นะไปปลูกนะเฮ้ยพวกนายทำคอกเลี้ยงสัตว์แต่นายไม่มีสัตว์เนี่ยนะเฮ้ยนั่นมันเมล็ดที่ฉันคิดไว้หรือเปล่าเมล็ดฟักทองหรือเมล็ดแตงโมอะ เมล็ด เมล็ดแตงโม โอ้ my gosh my god the fucking gosh ย้ายฟาร์มไปทางนั้นดีกว่านะนี่ไงฟาร์มที่สวยงามที่ฉันเตรียมไว้ให้พวกนายโอเคหลังจากนั้นก็ทำการใส่ปุ๋ยลงไป ให้ได้เมล็ดพืชมาเป็นสองเท่าเออแล้วก็ปลูกเมล็ดแตงโมนะครับเมล็ดแตงโมผมจะปลูกไว้คนละโซนเนาะนี่ไงโซนนี้แหละเมล็ดแตงโมของดีอ้ายค่ำแล้วเหรอนี่ฉันต้องไปนอนสินะไม่นะโกเลมจะไปนอนบ้านไหนดีบ้านนี้ก็แล้วกันไอ้เติร์นโอเคเรียบร้อย
เฮ้ยมึงแย่งเตียงกู
โอเค นายคงได้นอนสดชื่นแล้วนะคืนนั้น
มึงแย่งเตียงกูกูไม่ได้นอนเลยเว้ย
นิดหน่อยก็ไม่ได้นะเพื่อนนะ โอเคครับผมนะเราก็ปลูกเมล็ดแตงโมแล้วเมล็ดแตงโมก็จะอยู่ตรงนี้คือผมจะใช้พื้นที่ของสระตรงนี้นะเพราะว่าผมขุดทรายมาเยอะแล้ว สวย มาใช้ดีทรายตรงนี้ โอเคร้อยนี่ครับก็พยายามทำเป็นพื้นที่สำหรับน้ำโดยเฉพาะ โอเคนะครับผมหืมกว่าจะเสร็จใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยหลังจากนั้นผมก็จะไปไล่เก็บไอ้พวกนี้มาหมดเลยนะฮะ sugar cane จัดไปเพื่อจะเอามาปลูกให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ทำการฟาร์มมันนั่นเองพอดี เราจะเก็บมาให้หมดเลย อย่าให้เหลือ เก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดมาให้หมดมาให้หมดเลยวู้ฮู้ โอเคเราได้ประมาณหกสิบสี่อันแล้วนะฮะโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยมาเรามาปลูกแต่มันก็น่าจะไม่พอนะเพราะว่าเราทำแบบฐานไว้เยอะมากดูนั่นสิ อ่าตอนนี้จะมืดแล้ว อ้ายค่ำแล้วแล้วก็แปลง sugar cane เราได้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลุยกันต่อแล้วก็ข้าวตรงนี้น่าจะเกิดดีแตงโมก็ปลูกไว้สองอันไปละหวัดดีเพื่อนนายนอนอีกแล้วเหรอ
ไม่มึงอย่ามาแย่งเตียงกูแล้วขอร้องไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว
เสร็จกูละ
ไม่มึงแย่งเตียงกูมึงแย่งเตียงกู
จึงเรียกว่า easy boy นักแย่งเตียงในตำนานซะเฮ้ยมีกล่องคราฟด้วยเหรอพวกนายไม่ได้ใช้หรอกมั้งปล้นบ้านโกพี่คนมาปล้นบ้านโก ปล้นยังไงเรานี่ก็เอามาใช้ทางการเกษตรยังไงล่ะนายนี่ก็บ่นไปได้ ถือว่าแจ่มกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับฟาร์ม sugar cane ของเราเดี๋ยวผมจะไปสำรวจพีระมิดตรงนั้นด้วยนะครับผมเผื่อว่าจะได้อะไรดีๆกลับมานะจ้าฉันมาแล้วจ้าไม่เอาเหมือน อี พี ที่แล้วนะแบบซอมบี้ตกลงมาไปเหยียบกับระเบิดตายอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อะไรวะ ระเบิด แล้ววันนี้ผมมีภารกิจด้วยนะฮะคือการไปขโมยสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์จะพวกวัวหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยมาเลี้ยงนะครับผมว่าน่าจะขยายพันธุ์ได้ดีเลยแหละสวัสดีครับมีอะไรให้ฉันโดหรือเปล่าก็เก็บกระดูกมาครับอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ เอาทิ้งไปนะฮะอืมก็น่าจะเออ เดี๋ยวนะ ไม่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 อย่านะเว้ย เฮ้ยอย่านะเว้ยหวังว่าโจรจะคงไม่บุกพวกนายนะเฮ้ยใช่หมู่บ้านฉันหรือเปล่าวะไม่ใช่นี่ เฮ้ยฉันหลงทางช่วยด้วยฉันหลงทาง อ๋อวิธีทำฟาร์มแบบใหม่เหรออ้าวมันเป็นหมู่บ้านที่เราไอ้ขังไอ้เด็กเวรนั้นไว้นี่หว่าเฮ้อ <laughs> ไม่ออกหรอกเว้ยเด็กเวรจะไปฟ้องแม่ใช่ไหมโดนขังไปซะเฮ้ยโอ้นู่นหมู่บ้านของผมอยู่นู่นนี่ไงหมู่บ้านของเอ้า ผมหาหมู่บ้านไม่เจอผมเห็นเจอ ผมเจอแต่พีระมิดหายเร็วชิบหายเร็วหมู่บ้านผมผมอยู่ไหน หมู่บ้านเออหมู่บ้านผมอยู่ไหนอะหลงทางครับผมล่าสุดหลงทางแล้วครับหรือว่าผมต้องย้อนกลับไปที่เดิมเหรอกำลังเดินอ้อมอยู่แน่เลยนั่นไงหมู่บ้านผมผมเจอบ้านผมแล้วโอ้ยหมู่บ้านที่รักโอเคเพื่อนๆยังกลับมาแล้วหมู่บ้านแสนรักของฉันพวกนายไม่รู้สินะว่าฉันไปผจญภัยมาจากที่ไหนนะกลับมาฟาร์ม sugar cane เรากันต่อนะครับผมเพราะว่าผมเก็บ sugar cane มาเยอะเลยปลูกต่อกันเลย นี่ หมดแล้ว แค่เนี้ยอะไรกันก็ได้เมล็ดพืชมาด้วยนะครับผมแล้วก็ได้เมล็ดบีทรูทมาด้วย <laughs> ขโมยเตียงบ้านนี้อีกได้ไหมเนี่ยอย่ามาขโมยเตียงกูนะกูขอร้องละกูไม่มีเตียงนอนแล้วโอ้จัดไปนอนตรงนี้ก็ได้วะกินข้าวก่อนก็ได้ดูพระอาทิตย์ตกดินงำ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  งำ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  งำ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 โอเค นอนกันเถิดเฮ้ยเช้าวันแสนสดใส โอเคหวัดดีหมู่บ้านข้างๆพวกนายมีอะไรให้ฉันหาหรือเปล่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโกเลมสองตัวเลยเว้ยบ้านเขาไม่ใช่หมู่บ้านเรา เราจะทำอะไรก็ได้ โอเค
มึงจะมาขโมยเตียงกูใช่ไหม
ไม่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 แค่มาเช็คดูเฉยๆว่ามันมีอะไรหรือเปล่าอู้ได้ขนมปังฟรี emerald โอ้ได้
ไม่ easy boy แกเป็นคนฆ่ากระต่ายและกินเนื้อกระต่ายด้วยฆาตกร
เฮ้ยผมก็แค่เอาชีวิตรอดเองอ่ะหมู่บ้านนี้ถือว่าแลกของได้ดีมากเอานี่ไงแกะทุกคนเจอแกะแล้วฮะเฮ้ยแกะเอาแกะมันกินอะไรนะลืมเอ่อโอเคงั้นผมจะฟาร์มแกะตรงนี้เลยนะครับหมู่บ้านตรงนี้มีแกะด้วยฮะทุกคนพยายามกลับไปที่หมู่บ้านผมก่อนนะฮะว่ามันมาจากทางไหนผมว่าน่าจะมาจากทางนี้นะแล้วมันมีพีระมิดตรงนี้ใช่ไหม มันก็มีหมู่บ้านตรงนี้งั้นเดินไปตรงนี้มันก็จะเจอหมู่บ้านผมอ๋อนู่นนู่นนู่น หมู่บ้านเราอยู่ตรงนู้นต้องเดินข้ามไปอีกหลังจากนั้นผมก็ได้ล่อแกะไปนะครับผมแต่ว่าผมล่อแกะไปผิดทางซึ่งหมู่บ้านของผมมันต้องไปอีกทางนึงนะครับและหลังจากนั้นผมก็ได้หลงทางและหาทางกลับบ้านไม่เจอครับน่าจะไปทางนี้นะครับเท่าที่ผมจำได้โอ้ยมึงว่าหนีกันนะเร็วก่อนกูจะฆ่ามึงโอ้ยมันช่างน่าเบื่ออะไรอย่างนี้เออโอ้ยเจ็บ เออโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย หลังจากที่ผมเดินไปเดินมานะครับผมแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอหมู่บ้านตัวเองผมเลยทำการทิ้งแกะลงไปในบ่อทรายนะครับแล้วก็ขังพวกมันไว้ทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยและจากนั้นก็ออกตามหาหมู่บ้านผม อย่างน้อยของก็ต้องอยู่ในกล่องนี้แหละไม่ช้าก็เร็วอะโอเคครับถอดชุดเกราะด้วย นี่ไปเลยขึ้นไปเลย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น นี่สูงยันเมฆอะตอนนี้ มองหาหมู่บ้านตัวเองดูสิว่าจะมีไหมสูงสูงเลยฮะ คือแบบมองไกลๆจะได้เห็น โอเคได้เวลาแล้วลืมไปว่า ช่างมันเถอะถังน้ำอะ ไปแล้วเว้ยเอื้อเกิดไหม เกิดที่ไหน โอเคตรงนี้ มา หาก็บินหาไม่เจออีเวน ไปเลยอ่ะโอเคกลับมาบ้านแล้วแต่ของพวกนั้นก็ได้ทิ้งไปหมดเลยนะฮะอะไรวัน ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับกับ part ที่สองเนาะก็ได้ปลูกฟาร์ม sugar cane ตรงนู้นนะครับผมแล้วก็พยายามหาสัตว์มาเลี้ยงนะแต่ว่าไม่ได้นะครับผมและสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนั่นก็คือการไปตามหาสัตว์พวกนั้นอีกครั้งหนึ่งไงล่ะเดี๋ยว part หน้านะฮะเดี๋ยวเราจะไปตามหาสัตว์พวกนั้นกันนะครับผมแล้วก็ทำฟาร์มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไปที่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจ้า